สวัสดีครับผมสวีทนะครับโดยในวันนี้นะครับจะขอพูดถึงสีตาและโหมดต่างๆในเรื่องนะครับที่เรียกกันว่าสภาวะโดยถ้าจะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับมันก็เหมือนกับในการ์ตูนหรืออนิเมะต่างๆนั่นแหละครับที่เวลาตัวละครเราเอาจริงหรือเริ่มใช้พลังนะครับก็มักจะมีแสงสีต่างๆรอบตัวหรือแค่ที่ดวงตาแบบโซนในคุโรโกะนั่นเองนะครับแต่ว่าในเรื่อง Lookism นะครับสีตาในเรื่องมักจะโผล่มาเวลาที่เอาจริงหรืองัดเอาท่าไม้ตายออกมาใช้นะครับนั่นจะเรียกว่าเป็นเทคนิคที่เพิ่มสมรรถภาพของผู้ใช้ให้แข็งแกร่งขึ้นและรวดเร็วกว่าเดิมตามแต่ละสไตล์ของแสงสีของตัวละครนั้นๆนั่นเองนะครับ โดยในวันนี้นะครับผมจะมา พูดคุยนะครับว่าในเรื่องนี้มีตัวละครตัวไหนบ้างที่ใช้ตาสีได้แล้วนะครับและดวงตาแต่ละสีนั้น สื่อถึงความหมายและพลังอะไรของตัวละครนั้นนั่นเองนะครับ มากันที่คนแรกกันเลยนะครับกับปาร์คจงกรแล้วก็ปาร์คฮยองซอกนั่นเองนะครับโดยมีดวงตาสีดำนั่นเองเป็นลักษณะที่ทั้งดวงตาเปลี่ยนกลายเป็นสีดำนะครับแล้วก็มีในตาสีขาวโดยอธิบายดวงตาสีนี้ไว้ว่านะครับเป็นสภาวะที่ทำให้เราได้เปิดสัญชาตญาณการต่อสู้ที่แท้จริงที่จะสามารถต่อสู้ได้อย่างแข็งแกร่งและดึงศักยภาพที่แท้จริงในตัวออกมาจนถึงขีดสุดนั่นเองนะครับโดยจงกรเป็นคนแรกในเรื่องนะครับที่มีสีตาและคนเดียวในเรื่องนะครับที่คงสภาพสีตาไว้ได้ตลอด โดยไม่จำเป็นต้องบรรยายถึงความแข็งแกร่งของจงกรนะครับเพราะว่าเขาคือมาตรฐานตัววัดความแข็งแกร่งของทุกคนในเรื่องอยู่แล้วนั่นเองนะครับ ส่วนอีกคนนะครับอย่างปาร์คฮยองซอกนะครับใช้ตาดำครั้งแรกในตอนที่273นั่นเองขณะอยู่ในสภาวะไร้สติและต่อสู้กับจินซองและควอนจีแทโดยการเอางัดทักษะทุกแขนงนะครับออกมาต่อสู้จนแทบจะเป็น master ของการต่อสู้ทุกชนิดซึ่งแม้แต่ควอนจีแทนะครับก็ไม่อาจเป็นคู่ต่อสู้ของเขาได้เลยอีกทั้งเขายังใช้ตาดำต่อสู้กับจงกรในสภาวะไร้สติอีกครั้งได้อย่างสูสีนะครับจนเกือบจะรู้ผลแต่ก็ได้สติซะก่อนนะครับทำให้การต่อสู้ครั้งนั้นนะครับไม่สามารถสรุปผลได้และก็เหตุการณ์ที่โชว์ความสามารถครั้งใหญ่นะครับที่ขับวีวีที่ตาดำของเรานะครับสามารถล้มได้ทั้งบิ๊กดิวทั้งซอซงอึนและก็โยฮันนะครับต่างก็พ่ายแพ้กับตาดำเช่นกัน คนที่2นะครับ ลีจินซองแสงในตาสีฟ้านะครับโดยจินซองสามารถเปิดใช้ตาสีฟ้าได้ในตอนที่เขาเริ่มทิ้งศักดิ์ศรีของตัวเองในการต่อยมวยไปใช้ครั้งแรกเต็มๆในตอนที่351นะครับขณะสู้กับบังมันด็อกที่เปรียบเสมือนจงกรของยูจินนะครับทำให้จินซองพอจะตอบโต้ได้นะครับทั้งยังต่อสู้ได้เก่งขึ้นและเร็วกว่าเดิมอีกด้วยนะครับจากตอนแรกคือโดนอัดอยู่ฝ่ายเดียวนั่นเองจนกระทั่งตาสีฟ้าเขาเริ่มชัดขึ้นนะครับและมีความโหดร้ายในการต่อสู้มากขึ้นกว่าเดิม จากตอนที่เขาสู้กับหมายเลข3ของพับบิกนะครับและเขาก็พ่ายแพ้ไปในตอนแรกทำให้เกิดความน้อยใจนะครับว่าแพ้อีกแล้วทำยังไงก็ไม่ชนะนะครับปล่อยวางก็แล้วทิ้งศักดิ์ศรีก็แล้วจนเกิดเป็นตาสีฟ้าที่ชัดขึ้นนะครับและมีอาการเหมือนข้างในเริ่มร้อนจนแทบจะระเบิดนะครับจนเขาแข็งแกร่งขึ้นนะครับบวกกับการใช้โซ่มารวมในการโจมตีด้วยทำให้เป็นการโจมตีที่รุนแรงและก็โหดเหี้ยมจนเอาชนะอีกฝ่ายได้นั่นเองนะครับก่อนที่ภายหลังนะครับเขาจะนอนยาวอยู่ที่อิลแฮนั่นเองนะครับ คนที่ 3 จางฮยอนนะครับแสงในตาสีเขียวหมายถึงสัญชาตญาณที่หลบซ่อนอยู่ในตัวของเขาจริงๆนะครับสัญชาตญาณของสัตว์ป่าที่ถูกจงกรทำให้หายไปในตอนที่เขาไปฝึกกับจงกรนั่นเองโดยได้รับการปลุกขึ้นมาอีกครั้งนะครับจากการที่ลุงช่างไม้ต่อสู้กับจางฮยอนอยู่เป็นเดือนๆเพื่อดึงพลังที่แท้จริงของจางฮยอนออกมา โดยจางฮยอนใช้ครั้งแรกในตอนที่339นะครับขณะสู้กับซองโยฮันที่กำลังโกรธสุดขีดนะครับถึงแม้ว่าจะพ่ายแพ้แต่ก็บอกไม่ได้นะครับว่านั่นคือพลังทั้งหมดแล้วจริงๆเพราะในระหว่างที่สู้กับโยฮันนะครับก็ดูสูสีแต่ดันมาหลุดโฟกัสจากการต่อสู้นะครับเพราะมัวแต่ห่วงของเล่นของเยนานั่นเองนะครับว่าจะพังเสียหาย คนที่4นะครับคิมคิมยองแสงในตาสีม่วงนะครับก็ไม่รู้ว่าตาสีม่วงนี่หมายถึงอะไรนะครับเพราะว่าในเรื่องก็ไม่ได้บอกไว้ชัดเจน แต่ถ้าจะให้พอคาดการณ์จากตอนที่ใช้ตาสีม่วงนี้ก็คงจะเป็นตอนที่สู้กับเสี่ยวหลงนะครับแล้วกำลังจะเสียท่าก็นึกย้อนไปยังสมัยที่อยู่ในฐานพินิจนะครับและได้ต่อสู้กับนักโทษทั้งหมดที่นั่นเหมือนกับที่จงกรเคยทำสมัยอยู่ในสถานพินิจนะครับจนสร้างคราบรอยเลือดที่เยอะกว่าจงกรและจากที่คิมคิมยองออกจากสถานพินิจได้นะครับเป้าหมายของเขาก็มีแต่ความแค้นที่มีต่อจงกรนะครับก็พอจะบอกได้ว่านะครับตาสีม่วงนี้คือไฟแห่งการล้างแค้นที่เต็มไปด้วยปณิธานอันแน่วแน่ของตัวคิมคิมยองนั่นเองนะครับ คนที่5นะครับมาแทซูแสงในตาสีแดงนะครับซึ่งตาของเขาจะเริ่มมีแสงนะครับก็ต่อเมื่อเขาโกรธและโมโหอย่างมากนะครับและนั่นก็หมายถึงความแค้นที่มีต่อลีจีฮุนที่สร้างบาดแผลไว้ให้กับตัวเขาในอดีตอย่างมากนะครับโดยมาแทซูได้เปิดตาสีแดงและใส่พลังเต็มที่กับลีจีฮุนนะครับแต่ว่าผลลัพธ์ก็ยังคือความพ่ายแพ้เหมือนเดิมนั่นเอง คนที่6นะครับลีจีฮุนในตาสีขาวนะครับจากสไตล์การต่อสู้ของลีจีฮุนนะครับตามคำบรรยายของดูพโยแล้วก็อันฮยอนซองนะครับมีการเคลื่อนไหวที่งดงามและก็ง่ายมากและดูจากในอดีตนะครับที่มีภาพของลีจีฮุนอยู่กับถ้วยรางวัลมากมายนะครับก็คงจะพอพูดได้ว่าตัวเขานั้นเป็นอัจฉริยะและ perfect ในทุกด้านนะครับนั่นก็อาจจะสื่อถึงการต่อสู้ของเขานั้นสมบูรณ์แบบไม่มีใครที่จะต่อกรได้นั่นเองนะครับจนเรียกได้ว่าอยู่จุดสูงสุดของการต่อสู้และก็ในภายหลังนะครับได้มีการบอกเพิ่มเติมว่าการโจมตีของเขานั้นคือสภาวะหนึ่งเดียวที่จะสามารถโจมตีได้อย่างรวดเร็วจนอีกฝ่ายมองไม่เห็นแบบที่ลีจีฮุนใช้กับมาแทซูนั่นเองนะครับ โดยในอดีตนะครับจะมีแค่รองหัวโจกจากยุคศูนย์กลุ่มหมัดคิมกับประยงนะครับกับลีจีฮุนที่สามารถใช้ได้ แต่ในปัจจุบันนะครับก็ได้มีฮันชินอูที่สามารถเข้าถึงสภาวะหนึ่งเดียวได้เช่นกันนั่นเองนะครับ คนที่7นะครับแชวอนซอกแสงในตาสีส้มนะครับเป็นครั้งแรกที่แชวอนซอกใช้ตาสีได้จากการที่เขาเกือบจะแพ้แล้วนะครับแต่ด้วยร่างกายของเขานั้นซึมซับเอาทุกอย่างที่ได้รับมาจากการต่อสู้กับหัวหน้าคิมนะครับทำให้ร่างกายของเขานั้นแข็งแกร่งและสามารถใช้งาน CQC ได้โดยตาสีของเขาจะเหมือนกับการเพ่งมองศัตรูนะครับแล้วก็กำหนดขอบเขตระยะในการใช้กระบวนท่าของ CQC ด้วยนั่นเองนะครับ สุดท้ายนะครับกับซอซองอึนแล้วก็ปาร์คฮยองซอกนะครับโหมดคุ้มคลั่งหรือว่าโหมดร้อนในที่แฟนๆชอบเรียกกันนั่นแหละครับเป็นสิ่งที่เกิดขณะการต่อสู้แล้วร่างกายรู้สึกร้อนเผานะครับเป็นอาการรังเกียจตัวเองที่เกิดจากอาการน้อยใจนะครับรู้สึกมีปมด้อยความรู้สึกต่ำต้อยทั้งหลายนะครับทั้งที่พยายามแล้วแต่ก็ยังทำไม่ได้นะครับความรู้สึกเหล่านั้นจะมาสร้างความวิกลจริตในการต่อสู้นะครับเช่นเอาทุกอย่างรอบตัวมาเป็นอาวุธนะครับการโจมตีจุดอ่อนทำทุกอย่างเพื่อชัยชนะนั่นเองนะครับโดยไม่สนว่าสิ่งนั้นจะผิดหรือจะถูกนั่นเองแต่ถ้าได้ชัยชนะมาก็พร้อมจะทำนั่นเองนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ พูดคุยวิเคราะห์ถึงตาสีแล้วก็โหมดต่างๆในเรื่อง Lookism นะครับถ้าคุณผู้ชมชอบหรือไม่ชอบอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องจากลากันเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องกล่าวว่าสวัสดีครับ